สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่คิดว่าใกล้ตัวพวกเราหลาย ๆ คนเลยนะคะ เรื่องกับดักหนี้สินค่ะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่แบบการใช้จ่ายมันง่ายมาก ๆ เลย
ครับ ง่ายจนน่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วมันส่งผลกระทบเยอะมากกับคนรุ่นใหม่ วันนี้เราเลยจะลองมาถอดบทเรียนจากเรื่องจริงของคุณพิมพ์นะคะ ที่เขาให้ข้อมูลกับเรามาเพื่อเป็นข้อคิดกันค่ะ
ครับ เรื่องคุณพิมพ์นี่สะท้อนอะไรได้เยอะเลย คือเธอเป็นคนรุ่นใหม่ โปรไฟล์ดี การงานโอเค แต่ลึกๆก็รู้สึกไม่พอใจตัวเองเท่าไหร่ พอไปเทียบกับไลฟ์สไตล์คนอื่นในโซเชียลอะครับ
อ๋อ จุดเริ่มต้นมันมาจากความรู้สึกแบบนี้นี่เอง แล้วอะไรที่ทำให้มันลุกลามไปใหญ่คะจากแค่ความรู้สึก
มันเริ่มจากการที่อยากให้รางวัลตัวเองครับ หลังทำงานมาเหนื่อยๆก็คิดว่า เออซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบด้วยบัตรเครดิตใบแรกแล้วกัน
ใบแรกเลย
ครับ พอได้มาแล้วมันรู้สึกดี ได้รับการยอมรับ มีตัวตนขึ้นมา เหมือนประสบความสำเร็จ ถึงแม้มันจะเป็นแค่แป๊บเดียวก็ตามนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ความรู้สึกแบบนี้มันเติมเต็มได้ง่าย ๆ เลยเนาะ แล้วพอมันรู้สึกดีก็เลยทำซ้ำ
ใช่เลยครับ กลายเป็นว่าซื้อของตามกระแสบ่อยขึ้น มือถือรุ่นใหม่ เสื้อผ้า ร้านอาหาร คาเฟ่ฮิตๆ คือไปหมด ตามเทรนด์ตลอด
แล้วพวกบัตรเครดิตหรือแอปซื้อก่อนจ่ายทีหลังนี่เข้ามาตอนไหนคะ มันยิ่งทำให้ง่ายขึ้นไปอีกหรือเปล่า
โอ้ อันนั้นตัวเร่งเลยครับ บัตรเครดิต จากใบเดียวก็เป็นหลายใบ แอปพวก Buy Now Pay Later นี่ใช้คล่องเลย มันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่ามีอำนาจซื้อเพิ่มขึ้นเยอะ
เหมือนเงินในอนาคตมาอยู่ในมือตอนนี้เลย
ประมาณนั้นเลยครับ ความเจ็บปวดตอนควักเงินสดจ่ายมันไม่มีไงครับ เราแค่แตะแตะจ่ายไปก่อน แล้วก็ชอบคิดเข้าข้างตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยจ่าย รอโบนัสก่อนอะไรแบบนี้
ลืมคิดถึงคำว่าดอกเบี้ยไปเลย
ใช่ครับ มองข้ามไปเลย หรืออย่าง BNPL ที่ดูเหมือนสะดวกไม่มีดอกเบี้ย แต่บางทีมันก็ทำให้เราซื้อเกินจำเป็นไปง่าย ๆ แบบไม่ทันคิดเหมือนกันครับ
โห พอฟังแบบนี้จากความสุขตอนซื้อกลายเป็นความเครียดตอนจ่ายบิลแน่ ๆ เลยค่ะ แล้วสัญญาณอันตรายจริง ๆ มันเริ่มมาตอนไหนคะที่แบบเอ๊ะไม่ไหวแล้ว
ชัดสุดก็ตอนยอดเรียกเก็บรายเดือนมันสูงจนน่าตกใจอะนะครับ เริ่มจ่ายเต็มไม่ไหว จ่ายได้แค่ขั้นต่ำ
อืม จ่ายขั้นต่ำนี่ดูเหมือนยังคุมได้แต่จริง ๆ
แต่จริง ๆ นี่คือจุดอันตรายสุด ๆ เลยครับ เพราะดอกเบี้ยมันเริ่มทำงานแบบทบต้นบนยอดที่เหลือ คือมันพอกเร็วมากนะครับ จากหนี้หลักหมื่นกลายเป็นแสนได้ในเวลาไม่นานเลย
แค่คิดก็เครียดแทนแล้วค่ะ จากความสุขกลายมานอนไม่หลับ
ถูกต้องครับ กลายเป็นเครียด กังวลตลอดเวลา ได้ยินเสียงโทรศัพท์เบอร์แปลก ๆ ก็ใจสั่น กลัว SMS แจ้งหนี้ คือชีวิตไม่มีความสุขหรอกครับตอนนั้น
แล้วผลกระทบมันคงไม่ได้อยู่แค่เรื่องเงินกับความเครียดส่วนตัวใช่ไหมคะ มันต้องลามไปเรื่องอื่นแน่
ครับ ลามไปหมด งานก็กระทบ สมาธิไม่มี ทำงานผิดพลาดบ่อย ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานก็อาจจะแย่ลง เพราะเราหงุดหงิดง่าย
แล้วเรื่องสังคมล่ะคะ ต้องปฏิเสธเพื่อนไหมเวลาชวนไปไหนมาไหน
ใช่ครับ ต้องปฏิเสธเพื่อนบ่อยขึ้น เพราะไม่มีเงินจริง ๆ แต่ในโซเชียลก็ยังต้องพยายามสร้างภาพอยู่ ทั้งที่ข้างในนี้กังวลจะแย่
โห มันบีบคั้นน่าดูเลยนะคะ แล้วพอถึงจุดนั้นคนส่วนใหญ่เขาแก้ปัญหากันยังไงคะ ในทางที่อาจจะผิด
ที่เจอบ่อยคือเริ่มหมุนเงินครับ กดเงินสดจากบัตรใบนี้ไปโปะอีกใบ วนไปเรื่อย
ซึ่งจริง ๆ มันไม่ได้ช่วยลดหนี้เลย
ๆ ไม่เลยครับ แค่ย้ายหนี้ไปมา แถมอาจจะเสียค่าธรรมเนียมกดเงินสดอีก หนี้โดยรวมอาจจะเพิ่มด้วยซ้ำ มันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเลยครับ เหมือนวิ่งอยู่ในวงจรอุบาท
จนมันต้องมีจุดแตกหัก
ครับสำหรับคุณพิมพ์ จุดนั้นคือตอนที่ป่วยหนัก ต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน แต่ปรากฏว่าบัตรเครดิตทุกใบ วงเงินเต็มหมด ใช้ไม่ได้เลย
อ้าว แล้วประกันสังคมล่ะคะ
นั่นแหละครับปัญหา ประกันสังคมก็ดันขาดส่ง เพราะก่อนหน้านี้เอาเงินไปหมุนจ่ายหนี้บัตรเครดิตก่อนไงครับ
โห สถานการณ์คือวิกฤตเลยนะคะ แล้วทำยังไงต่อคะทีนี้
สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงครับ โทรไปสารภาพกับที่บ้านหนี้สินทั้งหมดรวมๆแล้วมากกว่าเงินเดือนหลายสิบเท่า
โอ้โห หลายสิบเท่า
ครับ ผลกระทบมันรุนแรงมาก ครอบครัวอาจจะต้องถึงขั้นเอาบ้านไปจำนอง ความไว้ใจ ความหวังที่พ่อแม่มีให้คือมันพังหมดเลยครับ นี่คือราคาที่ต้องจ่ายจริง ๆ ที่มันสูงกว่าค่ากระเป๋า ค่ามือถือมากๆ
ฟังแล้วหนักใจแทนเลยค่ะ แล้วสุดท้ายคุณพิมพ์เขาผ่านมันมาได้ยังไงคะ
ก็ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เลยครับ ลาออกจากงานประจำกลับบ้านเกิด แล้วก็ขายทุกอย่างที่เคยซื้อมาพวกกระเป๋ามือถือเสื้อผ้าแบรนด์เนม
ขายแบบขาดทุนยับเยินแน่ ๆ เลย
แน่นอนครับ ขาดทุนเยอะมาก แต่ก็ต้องทำเพื่อเอาเงินมาทยอยใช้หนี้คืน กลายเป็นว่าชีวิตต้องมาเริ่มต้นใหม่จากจุดที่เรียกว่าติดลบ ไม่ใช่จากศูนย์ด้วยซ้ำ
เป็นบทเรียนที่แพงมากจริง ๆ ค่ะ แต่ในความเจ็บปวดนั้น มันก็มีบทเรียนสำคัญให้เราเรียนรู้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บทเรียนแรกเลยคือต้องแยกให้ออกจริง ๆ ครับ ระหว่างความต้องการที่จำเป็นกับความอยากได้ที่มันมาจากกระแสหรืออารมณ์ชั่ววูบของเราเอง การหยุดคิดสักนิดก่อนซื้อเนี่ยสำคัญมากๆเลย
จริงค่ะ เราก็ต้องตระหนักว่าคุณค่าของเราจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ของนอกกายหรือภาพที่เราสร้างในโซเชียลเลยเนาะ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลามันทุกข์เปล่าๆ
ถูกต้องครับ อีกเรื่องคือต้องเข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้นให้ดี โดยเฉพาะเวลาเราจ่ายแค่ขั้นต่ำ มันน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยครับ
แล้วก็การหาความสุขง่าย ๆ ที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะๆ ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
สำคัญมากครับ เป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นดีเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลาดีๆ กับครอบครัวเพื่อน อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ทำอะไรที่เราชอบจริง ๆ นะครับ
และบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมากคือความกล้าที่จะยอมรับความจริง ยอมรับว่าเรามีปัญหา แล้วก็กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะจากครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญทางการเงินก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะคะ
ไม่น่าอายเลยครับ แต่เป็นการเริ่มต้นแก้ปัญหาที่ถูกต้อง เรื่องของคุณพิมพ์อาจจะฟังดูหนักนะครับ แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์ที่ดีมากๆเลย
ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจให้ใครหลาย ๆ คนได้ฉุกคิดนะคะ
ครับ ก่อนจะซื้ออะไรครั้งหน้า ลองถามตัวเองดีๆ สักนิดก็ดีนะครับว่า ราคาที่เราเห็นบนป้ายกับราคาที่เราต้องจ่ายจริง ๆ ในชีวิตเนี่ย มันเป็นราคาเดียวกันหรือเปล่า